เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมชวาลพลเมืองดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขตสามพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานของพรรคก้าวไกลทั้งสองฉบับ เพื่อคืนสิทธิ์ความเป็นมนุษย์ให้กับพี่น้องแรงงาน ให้เขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีสิทธิ์ที่จะสามารถนับถือศาสนาใดก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำงานในที่ตัวเองชอบ ให้พวกเขามีเวลาในการค้นหาตัวเอง มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ท่านประธานครับ หลายคนอาจจะคิดว่าหลักการที่ตรงไปตรงมาอย่าง no work no pay หรือไม่ทำงานก็ไม่ต้องจ่ายเงิน เป็นหลักการที่ดูแล้วก็สมเหตุสมผลดี แต่ท่านประธานครับ ท่านประธานรู้ไหมครับว่าในสถานประกอบการประกอบการหนึ่งเนี่ย มีพนักงานเหมือนกันทำงานวันละทำงาน ยี่สิบหก วันต่อเดือนเท่าๆกัน เวลาเข้าออกงานก็พร้อมกัน มีลักษณะงาน มีหน้าที่มีความรับผิดชอบไม่ต่างกัน หรือแม้กระทั่งยืนทำงานอยู่ข้างๆกัน แต่คนหนึ่งได้ค่าจ้าง ถ้าคิดตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำตกเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันสาม หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ บาท แต่อีกคนกลับได้ค่าจ้างตกเดือนละเพียง เก้าพันสามร้อยแปดสิบหก บาท เท่านั้นเองครับท่านประธาน ต่างกันถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คำถามคือ เป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับท่านประธาน เพราะว่าคนที่ได้เดือนละ หนึ่งหมื่น นายจ้างเขาจ้างแบบรายเดือน ในขณะที่คนนายจ้างเขาจ้างแบบรายวัน คนที่นายจ้างจ้างแบบรายเดือน ได้สวัสดิการ ได้วันหยุด ได้วันลาครบตามที่กฎหมายกำหนด แต่คนที่ถูกจ้างงานแบบรายวัน สวัสดิการเขาก็ไม่ได้ จะลา จะลางานตามสิทธิกฎหมายแรงงานก็ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งป่วยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกครับว่าจะไปทำงานหรือหยุดพักผ่อนรักษาตัวดี เพราะเขากลัวว่าจะสูญเสียรายได้นั้นไป รวมไปถึงหน้าที่การงานก็ไม่ได้มีความมั่นคง เพียงพอที่จะทำมาหากินในสังคมที่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมันแพงขึ้นแพงขึ้นอย่างในทุกๆวันนี้ นี่เป็นปัญหาของพี่น้องแรงงานหลายๆคนในนิคมอมตะชลบุรี รวมไปถึงพนักงานร้านสะดวกซื้อพนักงานร้านอาหารแบรนด์ดังๆ ที่สะท้อนผ่านตัวผมมาครับ และสิ่งที่จะตอบสนองข้อเรียกร้องของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเหล่านี้ได้ ก็อยู่ในพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้วครับท่านประธาน ซึ่งสรุปใจความง่ายๆคือร่างกฎหมายตัวนี้จะทำให้ลูกจ้างรายวันที่ต้องทำงานทั้งเดือน ได้รับค่าจ้างสิทธิประโยชน์หรือสวัสดิการอื่น ตามพรบคุ้มครองแรงงานเทียบเท่ากับการจ้างงานแบบรายเดือน รวมไปถึงทุกวันนี้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันก็ไม่ได้ระบุคำนิยามความหมายของการจ้างงานแบบรายเดือนไว้เลยว่าการจ้างงานแบบรายเดือนมีความหมายว่าอย่างไรต้องทำงานกี่วันถึงจะเรียกว่ารายเดือน หรือต้องนับวันหยุดตามที่กฎหมายได้กำหนดด้วยหรือไม่ ซึ่งนำไปสู่การต้องใช้ระยะเวลาใช้ดุลพินิจและกระบวนการตุลาการในการตีความบทบัญญัติของกฎหมายเมื่อเกิดข้อพิพาทด้านแรงงานขึ้นนายจ้างที่มีต้นทุนและทรัพยากรมากกว่าลูกจ้างอาจใช้ช่องว่างช่องโหว่ทางกฎหมายในการเอาเปรียบลูกจ้างได้ กฎหมายตัวนี้ก็จะมาเพิ่มคำนิยามคำว่าการจ้างงานรายเดือนเป็นการจ้างงานที่มีลักษณะงานประจำทำเต็มเวลาโดยลูกจ้างจะต้องได้รับค่าจ้างเป็นรายเดือน อันรวมถึงค่าจ้างในวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีวันหยุดพักผ่อนประจำปีและวันลาป่วยตามที่กฎหมายกำหนดด้วยครับ โดยกำหนดให้หนึ่งเดือนหมายถึงเวลาสามสิบวัน เพื่อเป็นการกำหนดแนวทางให้ชัดเจนในการวินิจฉัยบทบัญญัติทางกฎหมายเกี่ยวกับการจ้างงานรายเดือน ให้เกิดความมั่นคงในการจ้างงานและสถานภาพของลูกจ้างและเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ใช้แรงงานโดยรวมด้วยครับท่านประธาน สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาล้วนเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาด้านแรงงานจากอีกหลายๆปัญหาที่กำลังกดทับความเป็นมนุษย์ของพวกเขา หลักการทำงานพักผ่อนใช้ชีวิตหรือ work life balance ของแต่ละคนก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปบางคนต้องการมีเวลาทำงานที่ยืดหยุ่นเพื่อที่จะใช้เวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น บางคนต้องการลาแต่ได้ค่าจ้างตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อมีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ การที่เราเสนอสิ่งเหล่านี้ต่อท่านผู้มีอำนาจไม่ใช่จะทำให้แรงงานมีสิทธิ์เหนือหรือเป็นต่อนายจ้างแต่อย่างใด แต่สิทธิ์เหล่านี้เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมตามหลักปรัชญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน มันคือการคืนความเป็นมนุษย์ให้กับพี่น้องแรงงาน ผลที่ได้ก็ยิ่งจะทำให้ผลที่ได้ก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์ต่อนายจ้างเองเสียด้วยเพราะจะทำให้ เพราะการเพิ่มคุณภาพชีวิต ลดชั่วโมงการทำงานสามารถส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพวกเขาได้ดีขึ้น ท่านประธานครับผมเป็นผู้แทนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานในระบบกว่า สามแสน คนและ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งที่พี่น้อง เหล่านี้กำลังเผชิญปัญหาอยู่ในทุกๆวันนี้พวกเขาต้องตื่นแต่เช้า หกถึงเจ็ด โมงไปทำงานกว่าจะกลับถึงบ้านก็ สองถึงสาม ทุ่มเพื่อมีเวลาอยู่กับครอบครัว และก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาพัฒนาตัวเองหรือค้นหาตัวเอง แต่ท่านก็เอาแต่บอกว่าการที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นต้อง reskill upskill ต้องเพิ่มทักษะอย่างโน้นอย่างนี้ ถึงจะมีค่าแรงเพิ่มถ้าพูดกันตามตรงมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกันอย่างสิ้นเชิงครับท่านประธาน พวกเขาต้องทำงานอย่างยากลำบากเพื่อสร้างผลกำไรอันใหญ่หลวงให้กับนายจ้างของเขาเพื่อแลกกับค่าแรงเพียงน้อยนิด แถมนายจ้างบางกลุ่ม พร้อมที่จะใช้กลเล่เพทุบายทางกฎหมายอีกสารพัดในการกดขี่พี่น้องแรงงานเพียงเพื่อหวังตัวเลขของผลทางกำไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลยครับกับการปล่อยให้นายจ้างปฏิบัติกับประชาชนของเราเยี่ยงหุ่นยนต์เช่นนี้ วันนี้ผมจึงขอเป็นตัวแทนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่ของผมพื้นที่เดียวแต่รวมถึงผู้ใช้แรงงาน ทั่วประเทศ โหวตเห็นชอบหลักการของร่างกฎหมายที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานทั้งสองฉบับของพรรคก้าวไกลในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับท่านประธาน